การทำโทษลูกนะคะ บ่อยครั้งที่ลูกออทิสติก ลูกสมาธิสั้น ลูกพัฒนาการช้า จะทดสอบทางอารมณ์คุณพ่อคุณแม่นะคะ บางทีก็รื้อค้นปีนป่ายอันตราย หรือว่าเทแป้งเทน้ำนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะเผลอหงุดหงิด เผลอตีหรือลงโทษลูกไป ถ้าการตีครั้งนั้นเราไม่ได้สอนต่อ ก็เท่ากับลูกเจ็บตัวฟรีนะคะ และบางบ่อยครั้งเลยลูกก็ไม่ได้เชื่อมโยงเลยว่าที่เขาถูกตีนั้นคือพฤติกรรมอะไร และการตีทุกครั้งก็เท่ากับเราตีไปที่หัวใจตัวเองนะคะ เพราะเราจะเป็นคนเจ็บปวดไปด้วยนะคะ เราลองมาดูทางเลือกอื่นนะคะ ข้อที่1นะคะ ระบุพฤติกรรมให้ได้ว่าพฤติกรรมอะไรที่เราจะไม่ปล่อยผ่าน เช่นพฤติกรรมทำร้ายคน กัดอาม่าตีพี่เลี้ยงนะคะ เตะ แมวหมาไม่ได้นะคะพฤติกรรมทำลายของ เช่นโกรธและเขวี้ยงของไม่ได้นะคะ พฤติกรรมที่รบกวนการดำรงชีวิตตามปกติสุข เช่นหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างแล้วไม่ทำอย่างอื่นนะคะ หรือเรียงของเต็มพื้นใครเดินผ่านไม่ได้นี่ไม่ที่2นะคะ หยุดนะคะ เมื่อเห็นพฤติกรรมที่เกินขอบเขตแล้วเข้าไปหยุดนะคะ โดยการเรียกเตือน หรือถ้าลูกไม่หยุดก็เดินเข้าไปนะคะ แยกเขาออกมาจากคนที่เขากำลังทำร้าย แยกเขาออกมาจากสิ่งของที่เขากำลังเขวี้ยงนะคะ หรือแยกเขาออกมาจากกิจกรรมที่ อาจจะต้องจำเป็นต้องปรับนะคะ ข้อที่3นะคะ เตือนให้เขารู้ตัวว่าเขากำลังโกรธนะคะ เช่นเรียกชื่อนะคะ บีบมือเป็นจังหวะ 2-3 ครั้งนะคะ หรือแตะที่ไหล่นะคะ พร้อมเรียกชื่อนะคะ ข้อที่4นะคะ เบี่ยงเบนนะคะ พาเขาเปลี่ยนอิริยาบถหรือพาทำกิจกรรมอื่นๆ พาไปทำกิจวัตรอื่นๆนะคะ ข้อที่5 แต่ว่าถ้าพฤติกรรมนั้นเขาไม่สามารถหยุดได้ อาจจะจำเป็นต้องใช้วิธีพักสงบนะคะ หรือบางบ้านก็จะเรียกว่าเข้ามุมนะคะ แต่การเข้ามุมเราจะเข้าไม่เกินรอบละ3นาทีนะคะ แต่อาจจะทำหลายๆรอบได้นะคะ โดยหากเห็นลูกยังหงุดหงิด เราก็เดินออกมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเรากลับเข้าไปใหม่ พอกลับเข้าไปเราก็ถามลูกว่าลูกสงบหรือยัง ถ้าลูกไม่สงบเราก็เดินออกไปใหม่ ทำอย่างนี้หลายๆรอบนะคะ ในระยะแรกลูกอาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะหลายรอบหน่อยนะคะ หรืออาจจะจบด้วยการไม่สงบเราก็พาเบี่ยงเบน หรือว่าให้คนอื่นเข้ามาเปลี่ยนแทนนะคะ ทำแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งลูกจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่ ลูกสงบนะคะ ต้องมีการคุยกันว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ที่ลูกโกรธเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหตุการณ์คืออะไร ลูกรู้สึกอย่างไร และมีข้อตกลงกันว่าครั้งต่อไปลูกควรจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรค่ะ